หลายๆคนคงถามว่าอะไหล่แม่งแพงไหมราคาแม่งตกไหมแล้วกูใช้จะซ่อมที่ไหนซื้อคันนี้ดีใจวันซื้อกับดีใจวันขายใช่ไหม สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ One Day with สามร้อย Garage นะฮะวันนี้เป็นวันแม่ สิบสอง สิงหาครับผมก็นำรถคันนี้ออกมาใช้งานด้วยไม่ได้ใช้งานนานแล้ววันนี้ออกมาลองและก็มารีวิวให้ฟังกับ One Day with สามร้อย Garage คือตัวผมเองในการขับขี่ว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็เติมน้ำมันเป็นเซนเก้าห้านะฮะแล้วก็รถคันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าเป็นรถในความฝันของตอนเด็กและเป็นความฝันของคนหลายๆคนซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าเป็นรถที่หาดูยากมากซึ่งคันนี้นะครับเป็นหนึ่งในสามคันในประเทศไทย ที่ออกจากศูนย์เฟอร์มาเป็นสีเหลืองแท้จากโรงงาน ซึ่งมีสามคันคันแรกจะเป็นสีดำเบาะดำคันที่สองเป็นสีฟ้า เบาะครีมคันที่สามคือสีเหลืองเบาะดำคันนี้ครับ เป็น Maserati สามพันสอง จี ที ครับ เดี๋ยว ผมจะพาน้องชามแล้วก็คุณกำไรเนี่ยไปด้วยกับวันนี้เป็นวันที่ผมจะไปซื้อพวงมาลัยไหว้คุณแม่ผมน้องชามซื้อพวงมาลัยไหว้คุณกำไรและน้องชวานะครับเราจะไปขับและรีวิวให้ฟังว่าการขับขี่เป็นยังไงหลายๆคนคงถามว่าอะไหล่แม่งแพงไหมราคาแม่งตกไหมแล้วกูใช้จะซ่อมที่ไหนซื้อคันนี้ดีใจวันซื้อกับดีใจวันขายใช่ไหมเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวคร่าวๆให้ฟังแล้วกันครับ อันนี้คือ Maserati สามพันสอง จี ที นะครับรถออกศูนย์เฟอร์มาเป็นสีเหลืองเดิมจากโรงงานไฟหน้าเนี่ยเหมือนกับพวกสามหกศูนย์มันเป็นสเปชีส์เดียวกับสามหกศูนย์นะครับคนออกแบบนะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กคานเบรกก็น่าจะเป็นเบรกพวกแบมโบ้ทำให้นะครับ รถเป็นสีเหลืองกล้วยหอมเลยสวยๆนะครับเป็นคูเป้สองบวกสองที่นั่งนะครับ รถเดิมๆผมต้องบอกก่อนว่า Maserati รุ่นนี้นะฮะเป็นรุ่นแรกที่ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แบบนี้ครับ เป็นไฟแบบมุมแมลงซึ่งสมัยก่อนคนทั่วโลกไม่ให้การยอมรับครับเขามองว่าไฟ แอล อี ดี จะเป็นไฟที่ทำให้มองแล้วไม่ชัดนะครับแต่ตอนนี้ทั่วโลกใช้เป็นไฟ แอล อี ดี หมดครับ รถคันนี้ เป็นสีเหลืองเดิมเดิมๆออกเฟอร์มามีล้อแม็กแต่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับภายในก็จะเป็นแบบนี้ครับอารมณ์รถเก่าๆยุค เก้าสิบ สองพัน แรกๆมีความเป็นผู้ดีนะครับมีคุณกำไรมาด้วยน้องชามาด้วยนะครับเป็นไงฮะรถซุปเปอร์คาร์ที่ใช้ได้ชีวิตประจำวันจริงๆผมต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้ผมเติมน้ำมันผมโทรไปหา พี่คนที่ขายมาเซราติเลยนะครับว่าเปิดฝาถังน้ำมันอย่างไรซึ่งผมเองก็ยังไม่รู้เลยเพราะผมเคยเติมตอนที่รับรถมาแล้วก็ไม่ได้เติมอีกทีหนึ่งแล้วก็ไม่รู้ว่าเติมยังไงนะฮะสิ่งแรกที่จะต้องเติมนะครับน้ำมันจะต้องทำนะฮะดับเครื่องครับสองเปิดเก๊ะเดี๋ยวรบกวนเปิดเก๊ะหน่อยครับคุณกำไรเดี๋ยวเราก็จะมีปุ่ม
ปุ่มเปิดน้ำมันอยู่ด้านนี้ค่ะ
ด้านนี้นะครับ
อันนี้ปุ่มเปิดฝากระโปรงรถนะคะ
ได้ครับผม อืม นี่มีเจ้าโวยวายมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรารีวิวกันต่อแล้วกันครับ ก่อนที่เราจะเริ่ม test drive เนี่ย เราจะมาพูดถึงตัวรายละเอียดของรถรุ่นนี้ครับ มันเป็น Maserati สามพันสองร้อย จี ที ปีผลิตเนี่ย มันเริ่มในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด จนมาถึงปีประมาณ สองพันสอง นะครับ ซึ่งจะมี สอง รุ่นหลักๆนะครับ เป็น สามพันสองร้อย จี ที เอ กับ จี ที นะครับ ก็แบ่งแยกกันด้วยแรงม้านู่นนี่นั่นนะฮะ แต่เราจะมาพูดถึงรุ่น สามพันสองร้อย จี ที คันนี้ เป็นเครื่องแบบ วี แปด Twin Turbo Charger สามพันสองร้อย ซีซี ครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่า รถรุ่นนี้แรงม้าอยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า แรงม้าโดยประมาณนะครับ ซึ่งมันเป็นรถซุปเปอร์คาร์สมัยก่อน สามร้อยหกแรงม้าเนี่ย ก็เทียบเท่ากับพวก Ferrari สามหกศูนย์ นะครับ แล้วรถรุ่นนี้เนี่ยเป็น รถมาจากค่ายอิตาลีนะครับ ซึ่งเป็นการดีไซน์ กลิ่นอายเดียวกับ Ferrari Lamborghini อยู่แล้ว แต่จริงๆแล้วมันจะเป็นเหมือน คู่ขาเดียวกับตัว Ferrari นะครับ ซึ่งรายละเอียดของตัวรถเนี่ย การพวกภายใน interior ต่างๆเนี่ย จะมีกลิ่นอายคล้ายๆ Ferrari Alfa Romeo Fiat อะไรพวกนี้เป็นหลักนะครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่ารถรุ่นนี้ราคาออกห้างที่ได้ยินมาประมาณ แปด ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
แปด ล้านบาท ซึ่งในเมืองไทยเนี่ยมีแค่ สาม คันเท่านั้น ที่ออกจากศูนย์เฟอร์มาหรือรถ Authorizer จากบริษัท Maserati ที่แต่งตั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายในเมืองไทย ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยจะมีรุ่นนี้มาเปิดขาย สาม คันด้วยกัน คันแรกจะเป็นสีดำภายในดำ คันที่สองเป็นสีฟ้าภายในครีม คันที่สามคือเหลืองภายในดำครับ ซึ่งจะบอกเลยว่ารถรุ่นนี้เนี่ยในตลาดแทบไม่มีเลยในตลาดมือสอง ราคาซื้อขายมีตั้งแต่ สอง ล้านกลางจนถึง สาม ล้านครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนว่าผมขายคันนี้เนี่ยราคาไม่แพงเพียง สองล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทครับ เดี๋ยวผมจะไปพูดถึงเรื่องประวัติของ Maserati กันนะครับ คร่าวๆตามสไตล์ สามร้อย แล้วกันอาจจะไม่ได้เจาะลึก เพราะว่าเราไม่ได้แกะ
ค่ะ
Google มาหรืออะไรมาเป็นความจำในสมองของผมนะครับ เรามาพูดถึงประวัติของ Maserati กันก่อนอย่างที่ผมเกริ่นไว้เมื่อกี้นะคะ
ค่ะ
Maserati เนี่ยเปิดตัวมาได้ประมาณถ้านับจากปีนี้น่าจะมี ร้อยหกร้อยเจ็ดปีแล้วโดยประมาณนะฮะ เริ่มจากคนก่อตั้งจากครอบครัวพี่น้องเนี่ยจาก
อืม
Maserati ด้วยกันเนี่ยเป็นเด็กวัยรุ่นทั้งหมด ห้า คนครับ ที่มีความชื่นชอบของมอเตอร์สปอร์ตแล้วอยากเป็นนักแข่งรถก็เลยรวมตัวกันสร้างรถเพื่อมาแข่ง รถ
อ๋อ
จนประสบความสำเร็จนะครับ ก็เลยเปิดตัวแบรนด์ Maserati มานะครับ หลังจากนั้นเนี่ย
อืม
Maserati ก็โด่งดังมาเรื่อยๆ โด่งดังมาเรื่อยๆ แต่รถที่สร้างชื่อที่สุดของ Maserati คือ Quattroporte นะครับเป็นหลัก แล้วก็มีพวกรุ่นที่สร้างชื่อหนักๆเลยที่ทั่วโลกให้การยอมรับเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วเป็นแบบรถที่ขึ้นแท่นรถ sport coupe ซุปเปอร์คาร์ที่คนหมายหลายคนหมายปองทั่วโลกเลยเป็น Gran Turismo
อื
ซึ่งจะเป็นรุ่นที่เหมือนแบบปลากระเบนอะแบบทิมๆรถใหม่ราคาสิบเจ็ดล้านกว่านะในเมืองไทยนะครับ
ม
แล้วพวกเกาหลีถ้าคุณกำไรเคยดูหนังเกาหลีจะเห็นป่ะพระเอกเกาหลีจะใช้รถสปอร์ตของ
ค่ะใช่ใช่ ค่ะ
Maserati
ใช่
เพราะมันเปรียบเทียบของความเป็นรถเจ้าชายครับ
ค่ะมันมันมีความ high-end ในแบรนด์ของเขานะคะ
และหลังจากนั้นเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าด้วยตัวรถเนี่ยที่มันเป็น Maserati ซึ่ง มันมีความเป็นซุปเปอร์คาร์แล้วก็มีกลิ่นอายของความ unique อะความเป็นตัวของตัวเองสูงนะครับทำให้รถรุ่นเนี้ยมันเลยมีข้อจำกัดในการขาย
อือหือ ค่ะ
มันไม่ได้แบบว่าเป็นรถที่ เหมือนพวกเบนซ์ บี เอ็ม ที่ได้รับการตอบรับดีๆ คนที่จะต้องใช้รถรุ่นนี้ต้องมีรสนิยมสูงนะครับ
ค่ะ
ผมต้องบอกก่อนว่า Maserati เนี่ย ทางเจ้าของแบรนด์เนี่ยออกแบบเสียงท่อ เขาการันตีว่าการรถเขาเนี่ยเป็นรถที่มีเสียงท่อที่เพราะที่สุดในโลก เสียงท่อเขาวิจัยมาแล้วว่าการที่รถคันนี้ท่อเสียเนี่ย
ค่ะ
ถ้าผู้หญิงได้ยินเสียงท่อจะมีหลั่งสารสักอย่างหนึ่งเนี่ย
อืม
ดึงดูดให้ผู้หญิงคนนี้รู้สึกรักใคร่และก็ชอบ
อ๋อ
ทำให้หันมามองคนที่ขับมาเซราติครับ
แต่จริงๆแล้วว่าสำหรับกำไรอ่ะมันไม่ต้องได้ยินเสียงท่อหรอกแค่รูปทรงของรถอ่ะมันก็มีเสน่ห์มากแล้วนะ เราถ้าเกิดว่าได้ขึ้นมานั่งภายในมันก็มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งยอมรับว่าเสียงท่ออะเร้าใจจริงเพราะว่ามันไม่ได้แบบฮึมฮึมฮึมเหมือนรถทั่วไปที่แบบรถซุปเปอร์คาร์ทั่วไปที่เคยนั่งเนาะ
ใช่มันมีความเป็นผู้ดี
ใช่ค่ะ
นะครับ คุณกำไรฮะสงสัยไหมว่าโลโก้เนี่ยมันมาจากไหน โลโก้มันเหมือนเงี้ยงที่ทิ่มปลาครับมันเป็นโลโก้ของตีศูนย์จากเทพเนปจูนในเมืองโบรัญญาถ้าผมพูดผิดก็อย่าว่ากันนะเป็นความรู้ในสมองก็ประมาณนี้เป็นการ
ค่ะ ค่ะ
detail รายละเอียดเบื้องต้นก่อนที่คุณจะลงไปสัมผัสเจ้า Maserati สามพันสองร้อย จี ที ครับ
อืม
เรามาพูดถึงในเรื่องการขับขี่กันครับเนี่ยตอนนี้เราเอารถคันนี้มาใช้หนึ่งวัน
ค่ะ
one day with สามร้อย garage นะฮะซึ่งจะเป็นการนำมานำรถคันนี้มาใช้และพาน้องชามมาเลือกพวงมาลัยให้กับมาม่า
ค่ะ
อาม่าแล้วก็
ไม่คิดจะมีเซอร์ไพรส์เลยใช่ไหม
นะครับก็พามาด้วยน้องชามก็อยากให้มาด้วยนะครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ผมต้องบอกก่อนว่าการขับขี่ที่ผมขับสัมผัสมาเนี่ยส่วนตัวไม่ชอบนะครับเรื่องอย่างหนึ่งครับคันเร่งมันนิ่ม
ค่ะ
มากแตะเป็นพุ่งแตะเป็นพุ่งนะฮะส่วนเบรกก็แข็ง
อืม ค่ะ
แล้วก็สองนะครับรถเนี่ย มันเก่าถ้าผมเปรียบเทียบเหมือนขับ อี สามสิบ อี สามหก
ค่ะ
ด้วยปีที่มันเก่าอัตราเร่งเล่นเสียงเครื่องจะฮืดอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติของรถปีเก่านะครับ
อือหือ ค่ะ
แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆมันดูล้าหลังถ้าคนที่คนชอบเล่นไฮเทคโนโลยีมันก็จะแบบไม่ชอบหน่อยมันก็จะมีกลิ่นน้ำมันมีนู่นมีนี่นะครับ
ไม่ตอบโจทย์
แล้วก็ภายในมันก็จะแบบเก่าๆหน่อยมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเป็นเรื่องปกตินะครับ
ค่ะ
อันนี้คือคุณต้องทำใจให้ได้คนที่จะเล่นรถยนต์มือสองนะครับ อ่ะข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหมครับ
ค่ะ
ขับไปไม่มีใครมี
ค่ะ
สองซื้อไปราคาไม่ตก วันนี้คุณซื้อในราคาสองล้านกว่าบาท ผมว่าขับอีกสิบปี ก็น่าจะราคาล้านกว่าบาทถึงสองล้านกว่า หรืออาจจะกระโดดขึ้นไปก็ได้ เพราะว่าในตลาดเมืองไทยตอนนี้ไม่มีรถให้คุณเลือกซื้อเยอะ
อ๋อค่ะ
นะครับ สามครับ คุณได้รถซุปเปอร์คาร์ในราคารถธรรมดา
อืมมาเซราติคือแบรนด์เขาก็ถือเป็นซูเปอร์คาร์อยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
สี่ครับ รถคันนี้มันเหมือนของสะสมนะครับ เวลาที่คุณขับไปไหน หรือคุณที่เจอพวกมันก็จะได้ดีลธุรกิจนู่นนี่นั่นได้นะครับ
ค่ะ
อันนี้คือข้อดีในการครอบครอง ผมลืมพูดข้อเสียอีกอย่างหนึ่งครับ หาอู่ซ่อมยากครับ ราคาแพงในการสั่งอะไหล่ อะไหล่เมืองไทยไม่มี
ค่ะ
มีสต็อกอยู่น้อยนะครับต้องเบิก
ค่ะ
eBay เท่านั้นนะครับ อ่ะ ผมไขข้อข้องใจของคนหลายๆคนนะครับ ว่ารถรุ่นนี้ ซ่อมที่ไหนได้บ้าง
ค่ะ
หนึ่งครับ ช่างโกวิทครับ สามารถ search ได้เลยครับ ผมไม่ใส่เบอร์นะ search ที่ Facebook ได้เลยคุณโกวิทนะครับ เป็นอู่ซ่อมเฟอร์รารี่สองนะครับช่างประพันธ์เป็นอู่ซ่อมเฟอร์รารี่ลัมโบเหมือนกัน เป็นช่างเก่าจากเฟอร์มาซ่อมมาเซราติได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ
ถ้าใครอยากจะรู้ก็ลอง search ช่างประพันธ์ซ่อมมาเซราติซ่อมเฟอร์รารี่ซ่อมอะไรพวกนี้ เพราะว่าผมไม่อยากแนะนำไป เกิดถ้าสมมติทำให้คุณไม่ดี ผมไม่ได้บอกว่าเขาไม่เก่งนะ คุณก็จะมาว่าผมว่าผมแนะนำไป แต่อันนี้คือ guideline ในการทำรถของคุณนะครับ ส่วนรถคันนี้
ค่ะใช่
สามารถขับรถเข้าศูนย์มาเซราติที่ A Square ได้เลยครับ เพราะเป็นรถศูนย์สามารถเป็นรถ dealer เข้าต่อได้
อ๋อ
สามารถซ่อม service ได้ครับ และอู่นอกอีกสองที่นะครับ ช่างก๊อตครับ
ค่ะ
เลียบด่วนรามอินทราเอ้ยไม่ใช่ ตลิ่งชัน
ค่ะ
ช่างก๊อตตลิ่งชันครับสองครับพี่เอกบูโน่ครับพระรามสามครับ เป็นคนที่ขายรถคันนี้เองด้วยออกจากห้างจากศูนย์เลย
ค่ะ
เป็นคนให้ข้อมูลผมมานะครับ ก็เลยจะบอกว่ารถรุ่นนี้ถ้าคุณมีตังสองล้านกว่าบาทสองล้านกว่าบาท แล้วก็รับเรื่อง service ได้ และรับเรื่องเทคโนโลยีเก่าๆได้ ผมบอกเลยเป็นรถที่น่ามีไว้ในโรงรถหรือคนที่เป็นนักสะสมนะครับหนึ่งคนเลยครับ
ค่ะ
ที่จำไม่ผิดเนี่ยเขาบอกว่าศูนย์ถึงร้อยเนี่ยประมาณ ห้าจุดหนึ่ง ประมาณห้าวิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์ถึงร้อยแล้วเดี๋ยวเราลองขับขี่กันครับเนี่ยมันก็จะตุ่นๆมันก็จะวิ่งแล้วตุ่นๆมันรอลอกเทอร์โบมาด้วยความปีมันเก่านะครับมันก็ต้องต้องรอต้องนู่นนี่นั่นมันไม่ได้เหมือนเรารถใหม่ๆถามความแรงสู้
อ๋อ ค่ะ
Ferrari สามหกศูนย์ได้ไหมสู้ไม่ได้ครับซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณต้องการหารถที่แรงๆขับแรงๆไปยี่ห้ออื่นเลยครับแต่ถ้าคุณต้องการรถที่มีสไตล์ เก็บไว้ในโรงรถผมต้องบอกก่อนว่ารถรุ่นนี้นะฮะดีใจวันซื้อกับดีใจวันขายและจะถ้าคนที่รักแบรนด์นี้ส่วนใหญ่ซื้อแล้วไม่คิดจะขายครับถ้าขายมึงจะไม่รักเลยแบรนด์นี้เพราะว่าออกห้างคาราซุสมาเซราติรุ่นใหม่ผมไม่ได้บอกว่าราคาไม่ดีนะเอารุ่นใหม่สิบล้านขายมือสองเหลือสี่ล้านห้าล้านจากเพราะคนไม่ค่อยเล่นด้วยหาคนซื้อยากแล้วก็มันก็จะอยู่ที่ราคานิดนึงนะครับอันนี้อันนี้เราเราพูดในแง่มุมของธุรกิจนะฮะไม่ได้แง่มุมว่ารถคันนี้ไม่ดีนะครับเราต้องพูดกันแบบนี้ซึ่งส่วนใหญ่คนที่
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เล่นรุ่นนี้ทำความเข้าใจแล้วว่าต้องขาดทุน ซื้อแล้วไม่ขายบ้างผมมีผู้ใหญ่หลายๆท่านบอกผมซื้อแล้วผมไม่ขาย
อ่าซื้อเก็บ
ถึงแม้จะขายผมไม่ไร ผมซื้อ feeling ทุกการขับขี่ในการขับขี่ของรถมาเซราติ
ค่ะ
ผมซื้อรถมาเซราตินั่งหลังก็สบายอย่างเช่นโคโตพาเต้ มีรุ่นพี่ซื้อป้ายแดงเขาบอกว่านั่งหลังสบาย
อืม
วันเสาร์ที่กูอยากขับ กูก็ได้รถซุปเปอร์คาร์มาขับหนึ่งคัน แต่กูจ่ายในรถคันเดียวเท่านั้น เออฟังแล้วก็เป็นเหตุผลที่ดีของคนที่เล่นรถเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อืม แล้วคนชอบถามว่ารุ่นนี้เวลาขับรถติด ความร้อนขึ้นไหมก็ไม่ขึ้นนะครับ ด้วยรถที่มันสมบูรณ์ด้วยแหละ เราเลยต้องบอกว่า รถมันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ ค่อนข้างที่จะขับดี แต่ผมแค่ไม่ชอบเรื่องแบบมันมีกลิ่นไอน้ำมันนู่นนี่นั่นตามด้วยรถปีเก่านะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติของรถพวกนี้นะครับ ข้อดีอีกอย่างเอ่อที่ผมสัมผัสได้นะฮะก็ไปจอดซุปเปอร์คาร์ได้ นะครับ แล้วก็คนมีคลาส มีสไตล์ มีเสน่ห์ เหมือนผู้ชายแต่งตัวเนี้ยบอะเหมือนผู้ชายใส่สูท
อืม
อ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆคุณขับมาเซราติเหมือนคุณใส่สูทอะสูทมันก็จะรัดรัดพอดีตัว
ค่ะ
สุภาพ การขับขี่มันก็จะเป็นแบบนั้นครับ ถ้าคุณอยากได้แบบแต่งตัวอะ street ก็ต้องไปรุ่นอื่น
ค่ะ
สรุปง่ายๆแล้วกันในส่วนตัวผมนะครับ คันนี้ถ้าเต็มสิบผมให้ไม่เต็มนะ เพราะผมไม่ค่อยชอบ
ค่ะอันนี้คือส่วนตัวนะ
ผมต้องพูดก่อนว่า ผมต้องบอกก่อนว่าผมรีวิวแบบตรงๆ
อ่า
ไม่ใช่จ้องจะขายรถหนึ่งผมไม่ชอบครับ ไม่ค่อยแรงสองครับ แม่งแก่ ในความรู้สึกผมคือภายในมันแก่เราเป็นคนชอบเทคโนโลยีสามครับ ผมไม่ได้อินมาเซราติสักเท่าไหร่ แต่เป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบรูปลักษณ์กับรูปโฉมมันเพราะว่ามันหรูหราดูมีสไตล์อยากขับขี่ สี่ครับ
ค่ะ
ผมไม่ใช่นักเลงรถ อิตาลีหรือคนเก็บรถมาเซราติครับห้าครับ ผมชอบสาย JDM มากกว่า ผมสายญี่ปุ่นหรือไปสายเฟอร์รารี่แลมโบแล้วเพราะว่าผมไม่เคยมีไม่เคยครอบครองแบบ ที่แบบจนเกินข้ามขั้นที่จะมาเก็บรุ่นอื่นครับ
อือหือ
อันนี้สรุปง่ายๆแล้วกันคือผมถ้าสิบผมให้ให้เจ็ดพอ
ค่ะ
หนึ่งคือให้รูปโฉมสองให้แบรนด์ของ Maserati สามให้เทคโนโลยีในสมัยนั้นที่ให้มานะครับ
ค่ะ
แต่ส่วนอีก สามเปอร์เซ็นต์ คือส่วนตัวที่ไม่ได้อินกับ Maserati สักเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
อ่ะอันนี้เป็นความ ความคิดส่วนตัวนานาจิตตัง อย่าเอาผมไปด่าทีหลังนะครับ
ใช่ค่ะ
ใครที่เป็น big fan โปรดเข้าใจแชมป์สามร้อยด้วย เรารีวิวแบบตรงๆ
ค่ะ
ไม่มีการใส่ไฟไม่มีการอวยใดๆทั้งสิ้นกับรถคันนี้เพราะเป็นคันหนึ่งที่ผมขายครับ
ค่ะ
ซึ่งผมก็บอกลูกค้าทุกคนว่าช่วงล่างรุ่นนี้นะฮะ มันก็ไม่ได้แบบนึบเหมือนรุ่นใหม่ๆ เขาบอกก็มาเซราติเป็นแบบนี้ แล้วปีนั้นแค่นี้มันก็ดีมากขนาดไหนแล้ว
อืม ใช่ใช่ถ้าเทียบในนวัตกรรมตอนที่เขาออกมามันก็ถือว่าเจ๋งมากเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อืม ก็เดี๋ยวผมจะผัดมือให้คุณกำไลมาขับบ้าง และลองพูดว่ามันเป็นอย่างไรขับ
<laughs>
เอาแค่เขาขับแล้วกันว่าเขารู้สึกขับแล้วเป็นยังไง คันเร่ง ชอบคันเร่งไหม เบาะนั่งแล้วสบายไหม
ค่ะ
อัตราเร่งดีไหมทัศนวิสัยเป็นยังไงสำหรับคนที่ไม่ไม่ได้รู้เรื่องรถอะไรเลย ในรูปแบบของคุณกำไลบ้างว่าเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ ได้เลย
ได้ เดี๋ยวเราไปซื้อพวงมาลัยกันก่อนดีกว่า
โอ้อดขับแน่ๆเลยค่ะฝนตกหนักมากเลยลูกก็หลับด้วยอืมสองคลิปแล้วอ่ะที่ยังไม่ได้ขับให้ดูเดี๋ยวคันหน้าละกันเนาะติดสัญญาไว้คันหน้าเดี๋ยวจะมาขับแล้วจะมารีวิวนะโอเคไหมคะ
อืมได้งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อพวงมาลัยกันดีกว่าเลือกซื้อพวงมาลัยกันไปดูว่าการใช้ชีวิตประจำวันเป็นยังไงครับเพราะว่ารถรุ่นนี้ส่วนใหญ่คนเขาไม่เอามาใช้ชีวิตประจำวันนะถ้าไม่บ้าจริงนะ
ใช่
ฝนตกหนักเลยตอนนี้เรามาอยู่ที่ เอ็ม จี บางบอนครับพี่ชายผมเองตอนแรกว่าจะมาสลับคนขับกันแต่น้องชามหลับแล้วใครจะเลือกแล้วใครจะเลือกพวงมาลัยเนี่ย
พี่แชมป์แล้วล่ะค่ะคือวันนี้พี่แชมป์โทรมาหากำไรบอกว่ากำไรไปซื้อพวงมาลัยให้หน่อยซื้อมาให้ชามให้กำไร
<laughs>
กำไรก็ตลกเหรอคือกำลังคิดว่าเขาอะแกล้งกำไรเว้ยแต่มันคือเรื่องจริงคือเขา
หลับอยู่
คือเขาโทรมาบอกให้กำไรไปซื้อพวงมาลัยให้ลูกให้กำไรเออดูดิ
อ้าวให้ลูกไปเตรียมเองมาล่ะ
แล้วลูกมีพ่อไว้ทำไม
มีพ่อไว้เป็นคนคิดไงเป็นคนคิด
<laughs> ไม่คือจริงๆแล้วอ่ะมันต้องเป็นแนวเป็นความมุ้งมิ้งของพ่อกับลูกที่ขับรถไปซื้อของให้แม่ไปช่วยกันเลือกเป็นเรื่องที่พ่อกับลูกเอาไว้คุยกันเป็นแบบ moment มุ้งมิ้งของพ่อลูกเขาใช่ไหมคะอันนี้อะไรก็ไม่รู้ mood ไหนก็ไม่รู้โทรมาบอกอืมงงๆอ่ะเนาะไม่รู้บ้านไหนเป็นแต่ว่าบ้านกำแลเป็นแบบนี้
เดี๋ยวเราไปดูพวงมาลัยกันดีกว่าว่า
<laughs> ค่ะ
เราจะซื้อร้านไหนกันเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยช่วงนี้อาจจะต้องดูพวงมาลัยที่ไหนยังไงแต่เราเนี่ยมาเส้นนี้ตลอดทุกปี
เอกชัยค่ะแนะนำนะคะ
เอก นะครับ
เอกชัยจะมีพวงมาลัยขายทั้งสองฝั่งเลย จะเป็นร้านอารมณ์เหมือนแบบว่ากางผ้าใบหนึ่งผืนกางร่มอะเนาะ
ใช่ครับ
หลังคาผ้าใบหนึ่งผืนแล้วก็จะเป็นร้อยกันตรงนั้นเลยแล้วก็ขายริมข้างทางไม่ว่าจะเป็นวันพระวันสำคัญอะไรที่ต้องใช้ดอกไม้หรือพวงมาลัยเนี่ยเขาขายทุกวันค่ะ
เราก็มาซื้อที่นี่บ่อยนะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยร้านแรกร้านแรกที่เราจะเจอครับ
มา ใช่ ค่ะแต่เราไม่เคยซื้อร้านเดิมเลยนะเพราะว่ามีหลายร้านมาก
นี่ร้านแรกที่เราจะเจอนะครับ
ค่ะจริงๆร้านนี้เลยก็ได้นะคะ
มันมีอีกร้านหนึ่งเมื่อกี้ผมเห็นร้านร้านหนึ่งครับผมชอบ
ค่ะ
มันอยู่ในตู้กระจก
อ๋อ
เขาอยู่ในตู้กระจกเนี่ยเห็นไหมจะมีแบบเนี้ยนะครับ
อืมอันนี้
แต่ผมเห็นว่ามันมีร้านหนึ่งที่สวยๆเลยเขาใส่ไว้ในตู้กระจก
เอาพวงมาลัยใส่ไว้ในตู้กระจกอะเหรอ
ใช่ใช่ใช่ผมแอบเห็นอยู่แล้วผมวนหลายรอบแล้วเดี๋ยวผมจะดูว่าผมจะซื้อร้านนี้แหละไม่รู้ว่าแพงไหมแต่ก็ครั้งหนึ่งนะปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
อืม ใช่ค่ะ
ไหว้คนสำคัญของเราคุณแม่นะครับเราก็อยากจะปลูกฝังนะนี่ร้านเนี้ย
อ๋อ
นะครับ
ร้านนี้ใช่ไหมคะ
ปลูกฝังน้องชามน้องชวานะครับ
เปิดกระจกตรงนี้ใช่ไหมคะ
ไป เดี๋ยวเราลงไปซื้อกันดีกว่าไม่รู้ว่าแพงไหมนะครับแต่ได้มาเท่านี้กำไร มีพวงใหญ่พวงเล็กพวงเล็กพวงใหญ่แถมมาให้ด้วย นะครับทั้งหมดเกือบ
อ๋อมี มีแถมด้วยเหรอคะ
หกเจ็ด หกเจ็ดพวงห้าร้อยบาทให้น้องชวาน้องชามให้หม่าม้า แล้วก็ของเราให้อาม่าให้หม่าม้าของเราแล้วก็มีอาม่าวันนี้มีอาเหล่าม่ามาด้วยก็เลยแทนของหลานๆให้เขาเลยดีกว่า
ให้มามา ค่ะ ค่ะ
เนาะเขาน่าจะดีใจ ก็ประมาณนี้ครับวันนี้สำหรับ vlog ของพวกเรากันนะฮะ เป็นการเอารถมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งวันนี้ออกมาเราเจอในรูปแบบทั้งรถติดขออนุญาตคาด belt นิดนึงก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวดราม่านะครับ แต่ของน้องชานี่ผมขอนิดนึงแล้วกันเพราะว่ามันคาดไม่ได้น้องเขาหลับนะครับเราก็ไม่อยากทำแบบนี้เหมือนกันต้องขอโทษไปณที่นี้ด้วยอ่ะสำหรับวันนี้คงจะไขข้อข้องใจของคนใช้
ทานไม่ได้ ค่ะ
อยากจะใช้รถ Maserati แล้วกันครับและยังกลัวอยู่ผมบอกเลยครับว่าคนที่ใช้รถนี้อย่าไปกลัวฮะคุณต้องใจถึงก่อนอย่างแรกนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบการรีวิวแบบนี้แบบพวกเรานะฮะฝากกดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับ Channel YouTube ด้วยหลังจากที่เราโดนแฮ็ก Channel ไปการเข้าถึงหรือการแจ้งเตือนมันก็น้อยลง
ใช
นะครับน้อยลงรบกวนจริงๆฮะให้ทุกคนนะครับรบกวนจริงๆให้ทุกคนช่วยกันกดติดตามกด
่
subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับ Channel YouTube นี้ด้วยนะฮะอย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยละกันเรามีแฟนเพจ Facebook นะครับเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook นะครับ search สามร้อย underscore garagelife จะเจอ
ตลาดไลฟ์
Facebook ของพวกเรา
ค่ะ
ฝากกดติดตามกดแจ้งเตือนกด See First ด้วยนะฮะคุณจะได้ไม่พลาดการเคลื่อนไหวของของโชว์รูมเรานะฮะ
ค่ะ
สำหรับผมวันนี้ไปก่อนนะฮะเจอกัน อี พี หน้าเราจะเอารถอะไรมา One Day with สามร้อย Garage เดี๋ยวเรามาเจอกันครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ตามไปแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อกี้อันนี้จะเป็น ว่าที่เราขับรถมาเซราติไปกันครับเราไปดูกันว่าน้องชามจะทำอะไรต่ออ้าว
อ้าวดีใจจังเลยอ่ะ ไหนให้แม่เราต้องพูดว่าไงบ้างคะลูก
ขอให้แม่สวยสวยขอให้แม่รวยรวยขอให้แม่มีแต่ความเจริญความสุข แล้วก็ขอให้แม่มีแต่ความสุขสุข
โอ้ยขอบคุณค่ะ
หอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อนหอมแก้มหมาม้าก่อน
แม่หอมทีนึง หอมทีนึง